ข่าวลือ Huawei พร้อมเปิดตัว Gaming Phone พร้อม Kirin เก้าศูนย์สามศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบหก หรือจะเป็นความจริง มีข้อมูลลือว่า Huawei กำลังวางแผนเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งใหม่ๆ ที่ใช้ชิป Kirin เก้าศูนย์สามศูนย์ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก และนี่คือสิ่งที่เราได้รับทราบ Huawei Mate แปดสิบ Series ยืนยันว่าจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนในประเทศจีน และมีข้อสั่งก่อนหน้านี้ว่าอาจจะมีการใช้ชิป Kirin เก้าศูนย์สามศูนย์ ที่แรงกว่า Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ ที่ใช้ใน Mate เจ็ดสิบ Series อย่างมาก แต่ความแรงนี้มีมากพอที่จะใช้ใน Gaming Phone ได้จริงๆ ข่าวลือกล่าวว่า Huawei อาจจะเปิดตัว Gaming Phone ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก และจะใช้ชิป Kirin เก้าศูนย์สามศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้ใน Mate แปดสิบ Series กระบวนการผลิตของ Kirin เก้าศูนย์สามศูนย์ จะใช้เทคโนโลยี สาม เอ็น เอ็ม ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก Huawei พัฒนาชิป Kirin ร่วมกับบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ SMIC ของจีน ซึ่งไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูง ในการผลิตชิปที่มีขนาดต่ำกว่า ห้า เอ็น เอ็ม ได้ ดังนั้นชิป Kirin รุ่นใหม่ๆ จึงยังถูกจำกัดอยู่ที่ขนาด เจ็ด เอ็น เอ็ม ข่าวลือระบุว่า Kirin เก้าศูนย์สามศูนย์ จะใช้เทคโนโลยี สาม เอ็น เอ็ม แต่เทคนิคที่ใช้กันแน่ มีรายงานก่อนหน้านี้ว่า Kirin เก้าศูนย์สามศูนย์ จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น และอยู่ระหว่าง Snapdragon 8 Gen สอง และ แปด Gen สาม ในเรื่องของประสิทธิภาพ แต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งเช่น Snapdragon แปด Elite Gen ห้า Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ Apple A19 Pro หรือ Exynos 2600 ความเร็วอาจยังต้องพัฒนาต่อไปอย่างไรก็ตามหาก Huawei มีเป้าหมายเปิดตัว Gaming Phone ที่ใช้ชิปนี้ความพร้อมสำหรับเกมมิ่งคงจะสูงมากๆ แหล่งที่มา Gizmochina เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท กิสโมชแนล ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งหนึ่ง สแลช หนึ่งเจ็ด สแลช เอ ขีด Huawei ขีด gaming ขีด phone ขีด could ขีด อะไรขีด in ขีดสองศูนย์สองหกขีด do ขีด is ขีด better ขีด to ขีด be ขีด skeptical slash